สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
งานเข้าสลิ่มโหยฮีโร่หงุดหงิดและรับไม่ได้กับดร.เอ้ สุชัชวีร์ ค่ายประชาธิปัตย์นายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้งพิธีกรข่าวช่อง Voice TV เขียนบทความเรื่องสลิ่มโหยฮีโร่มีเนื้อหาดังนี้พี่เอ สุชัชวีร์เปิดเวทีอลังการสวมแหวนเปลี่ยนโลกประกาศเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์ประกาศเปลี่ยนกรุงเทพเปลี่ยนอนาคตลูกหลานเราทำได้ไม่ต้องทนปัญหาซ้ำซากรถติดน้ำท่วมรอระบายเหมือนถูกข่มขืนรังแกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนคุ้นชินแกนนำประชาธิปัตย์ตบมือลั่นประทับใจลืมไปว่า 17 ปีผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาจากประชาธิปัตย์ทั้งนั้นเลยถ้าสังเกตให้ดีการเปิดตัวพี่เอเป็นที่คาดหวังมากกว่าตำแหน่งผู้ว่ากล่าวสำหรับประชาธิปัตย์นี่คือความหวังฟื้นภาพฟื้นพรรคหลังถูกฉีดไบก้อนสูญพันธุ์ไม่ได้สสกรุงเทพมหานคร ในวงกว้างออกไปกล่าวสำหรับมวลชนอนุรักษ์นิยมคลองโอ่งอ่างไม่ว่าเลือกประชาธิปัตย์พลังประชารัฐอธิการบดีหนุ่มเรียนเก่งเด่นดังมีป้ายไวนิลเต็มพระจอมเกล้าลาดกระบังร่ำลือกันเป็นขวัญใจนักศึกษาคือความคาดหวังว่าจะดึงคนรุ่นใหม่กลับมาอยู่ฝั่งอนุรักษ์นิยมไม่ใช่โดนไอ้พวกสามกีบก้าวหน้าก้าวไกลจูงไปม็อบปฏิรูปสถาบันเสียหมด พูดอีกอย่างหากเข้าไปในความฝันของสลิ่มแก่ๆคืนนั้นคงหลับปุ๋ยราวทารกฝันเห็นภาพนักเรียนนักศึกษากรีดร้องรุมล้อมฟ้ารักพี่เอนี่คือความโหยหาของสลิ่มอยากได้ซูเปอร์ฮีโร่สวมแหวนโทนี่สตาร์คมาสืบทอดอุดมการณ์อนุรักษ์นิยมที่ถูกคนรุ่นใหม่ปฏิวัติวัฒนธรรมกวาดล้างเรียบแม้การแสดงออกถูกกดไว้ด้วยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอำนาจจับกุมคุมขังโดยรัฐลองนับนิ้วดูฮีโร่ของสลิ่มมีใครบ้างหมายถึงสลิ่มมองเป็นความหวังไม่ได้หมายความว่าตัวเขาเป็นสลิ่มผู้ว่าหมูป่าหมอทวีสินเด็กต่างจังหวัดเก็บผักสวนครัวมีวันนี้ได้เพราะขยันเรียนมาดามแป้งชื่อโผล่อีกจนได้เหมือนครั้งมีข่าวพรรคปลอมสุภชัยวิรทัศน์จักรทิพย์สุชัชวีร์มาดามแป้งแอดบาวเจษฎาพรผลดีและอื่นๆอีกมากมายพรรคในอุดมคติของสลิ่มเลยนะแต่ที่สลิ่มโหยหามากที่สุดคือคนรุ่นใหม่ขวัญใจคนรุ่นใหม่แบบเคยมีนักพูดสร้างแรงบันดาลใจหรือไลฟ์โค้ชเพื่อฝากความอุ่นใจว่าตัวเองตายไปแล้วประเทศจะยังย่ำเท้าอยู่ที่เดิมขนาดท็อปบิทคับขายหุ้น 17,000 ล้าน แสดงความเห็นต่อทิศทางประเทศ ขอเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ แนะใช้เศรษฐกิจดิจิทัล สร้างทางเลือกใหม่ ประเทศไทยไม่ได้เข้าข้างใครทางการเมือง ก็ยังมีคนรุ่นเก่า แห่เม้นฟูมไฟ ถ้าคนรุ่นใหม่เป็นอย่างคุณ ประเทศชาติรอดแน่ คนแบบนี้สิสมควรเป็นผู้นำ เพราะไม่ตกเป็นเหยื่อของครูอาจารย์ องค์กรระหว่างประเทศ รับเงินต่างชาติมาทำลายประเทศไทย ช่างน่าเห็นใจว่าวันนี้สลิ่มเบบี้บูมโหยหาคนรุ่นใหม่ฝั่งตัวเองแค่ไหน กลัวตายตาไม่หลับ ถ้ามีใครแปลงร่างเป็นคนรุ่นใหม่ กลับใจแบบเสกสกล คงโอบกอดท่วมท้น ชวนลงทุนอะไรก็เชื่อ แบบประสิทธิ์เจียวกก ในอีกมุมหนึ่ง สลิ่มก็รู้อยู่ลึกๆว่าไอดอลผุพังแบบประยุทธ์เอาไม่อยู่ แม้มีอำนาจกดทับ แต่การจะทำให้ม็อบ3นิ้วเป็น Lost Generation ล้มเหลวถูกลืม นอกจากอำนาจยังต้องมีไอดอลทางความคิด ทางวัฒนธรรม ซึ่งหาไม่ได้ ใครที่พอจะเป็นไอดอล ดูมีสมองมีความคิด พอย่างเท้าเข้าคอกอนุรักษ์สักนิด กลายเป็นร้องยี้แมลงสาบเกาะ ในประเด็นต่อสู้ทางความคิด คนรุ่นเก่าตามไม่ทัน ผู้มีอำนาจก็งงงวย ประยุทธ์ไปใต้ พูดพล่ามหลายสิบเรื่อง ใครจะคิดว่าโลกออนไลน์จับประเด็น เลี้ยงไก่2ตัวไว้กินไข่ตามหลักพอเพียง มาหัวร่อล้อเลียนสนั่นหวั่นไหว พ่วงไปกับทหารปลูกผักชีนี่พูดจริงๆนะ กระทั่งสื่อรุ่นเก่าก็ตามไม่ทัน ไม่มีใครคิดว่าประเด็นนี้จะกลายเป็นประเด็นโดน สื่อหลายสำนักยังลงภาพประยุทธ์จับปู ย้ำอีกทีว่ายุทธศาสตร์ฝ่ายอนุรักษ์ คือใช้อำนาจกดไว้ให้ประชาธิปไตยหดแคบ อย่างที่อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์กล่าวไว้ แต่ไม่สามารถทำลายความคิดคนรุ่นใหม่ได้ กระทั่งควบคุมก็ไม่ได้ มีแต่ขยาย แค่ทำให้ไม่สามารถกระทบกระเทือนอำนาจปกครอง แต่กัดกร่อนถอดรื้อฐานราก คนรุ่นเก่าสลิ่มทั้งหลายจึงกระวนกระวาย กลัวตายไปเจอใครบนฟ้า แล้วโลกที่เคยอยู่จะไม่เหมือนเดิม กลัวโลกของคนรุ่นใหม่จะมาทำลายโลกที่คุ้นชิน ทั้งที่ข้อเรียกร้องบางอย่างก็แอบเห็นด้วย แอบนินทา แต่กลัวจะกลายเป็นการรื้อถอนทั้งราก ซึ่งยิ่งกลัวยิ่งขัดขวาง ยิ่งทำให้กลายเป็นอย่างนั้น คนรุ่นเก่าพยายามดิสเครดิตคนรุ่นใหม่ วันก่อนฟังผู้รู้ หาว่าโลกออนไลน์อวดเก่ง ใช้แต่ความเห็น ไม่ใช้ความรู้ ไม่รู้ด่าใคร เพราะมีแต่กลุ่มไลน์สวัสดีวันจันทร์ที่ส่งข่าวเฟกแล้วเชื่อตามกัน เช่นมัสยิดบนเขาใหญ่เที่ยง คนรุ่นใหม่โตบนเฟซบุ๊กเถียงกันตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น ใครพูดไม่มีความรู้ เช่นตั้งท้องแล้วระวังลูกดูดแคลเซียมฟันร่วง เพื่อนหัวร่อตาย จะมองหาที่ไหนหนอซุปเปอร์ฮีโร่ผู้กอบกู้โลกของสลิ่มเห็นแต่บินออกมาโดนแสงแล้วร่วงพลอยทุกรายการดำรงอยู่ของนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์กำลังทดสอบต่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่เพราะการเปิดตัวดร.พี่เอเท่านั้นแต่ภายในได้รุกเข้าไปในธาตุแห่งความเป็นพรรคประชาธิปัตย์ฉายภาพนายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะออกมาคือภาพของปลัดประเทศดีแต่พูดดีเข้าตัวชั่วโยนให้คนอื่นอย่างมีนัยสำคัญทางการเมืองโดยเฉพาะความล้มเหลวของกรุงเทพมหานครภายในคำวิพากษ์จากปากของทายาทสายตรงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กลายเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของพรรคประชาธิปัตย์อย่างยากจะหลีกเลี่ยงและปัดปฏิเสธได้พ้นอย่างง่ายดายจึงเข้าลักษณะของพังเพยขว้างงูไม่พ้นคอเพราะผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างนายอภิรักษ์โกษโยธิน 2547 ถึง 2551 หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร 2551 ถึง 2559 ก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์แม้กระทั่งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็มาจากพรรคเดียวกันอย่าได้แปลกใจหากการเปิดตัวของดร.พี่เอสร้างความตื่นตะลึงอย่างมากทางการเมืองในช่วงแรกแต่คล้อยหลังไม่ว่านายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นายเฉลิมชัย ศรีอ่อนหรือนายองอาจคล้ามไพบูลย์ก็เงียบกันทั่วหน้าจำเป็นต้องใช้วัฒนธรรมในกระสวนของพรรคประชาธิปัตย์คือเปิดทางให้นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์เล่นบทแก้ตัวไม่ต่างจากลิงแก้แหเพราะความคมของดร.พี่เอพรรคประชาธิปัตย์ก็พลอยด้วยรอยแผล ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าในที่สุดแล้วเส้นทางของดร.พี่เอจะเป็นอย่างไรเพราะคนที่ดำเนินการต่อดร.พี่เอไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยที่ต้องการเปิดทางให้กับชัชชาติ สิทธิพันธุ์เท่านั้นแต่สลิ่มก็หงุดหงิดและรับไม่ได้กับท่วงท่าอาการของดร.พี่เอ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ